พอแพร พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ พอแพร แพทย์แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิชตันติกุลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงแป๊บสเมียร์ค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือแป๊บสเมียร์นะคะ จะมาดูกันว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน แล้วทำไมถึงต้องพูดถึงค่ะ ทำไมผู้หญิงทุกคนถึงควรตรวจนะคะ จริงๆที่เอาเรื่องนี้มาพูดค่ะ ก็เนื่องจากว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนมกราคม เป็นเดือนที่เรารณรงค์ป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามะเร็งตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากเลย เพราะว่ามันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ค่ะ ก็สโคปที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งปากมดลูก ว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่นะคะ เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก แล้วใครบ้างที่จะต้องตรวจ ต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องตรวจตลอดไปหรือเปล่านะคะ ก็มาทำความรู้จักกับมะเร็งปากมดลูกกันก่อนนะคะ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับสองของผู้หญิงค่ะ พบได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของการเกิดมะเร็งในผู้หญิงทั้งหมด โดยถ้าดูของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะพบว่ามีผู้ป่วยใหม่ต่อปีเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเลยทีเดียว โดยมีผู้ป่วยที่จะเสียชีวิตต่อปีเนี่ยประมาณ ห้าพัน รายนะคะ แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้ว จริงๆประเทศไทยประชากรน้อยกว่า แต่การเกิดมะเร็งปากมดลูกก็ถือว่าค่อนข้างสูงค่ะ ต่อปีเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าพัน คนเลยทีเดียวค่ะ โดยเสียชีวิตต่อปีเนี่ยพอๆกับอเมริกาเลยค่ะ ประมาณ ห้าพัน คนนะคะ ทีนี้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นมะเร็งที่โชคดีที่มันใช้ระยะเวลาในการดำเนินโรคค่อนข้างนานนะคะ ฉะนั้นมันก็จะพอมีเวลาให้เราได้แบบตรวจคัดกรองเจอความผิดปกติก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็ง และเราสามารถที่จะรักษาได้ทันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าตรวจเจอก่อนมันอาจจะเป็นแค่รอยโรคก่อนมะเร็ง ก็คือรอยโรคที่มันยังไม่ทันเป็นมะเร็ง แต่เราดูแล้วมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตได้เนี่ย เราก็จะได้รีบรักษาก่อนเพื่อให้มันหายขาดให้ได้นะคะ ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ได้ตรวจคัดกรองอะไรเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตอนนี้เราเป็นอยู่ เพราะโดยปกติแล้วมะเร็งปากมดลูกในระยะแรกๆเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยแสดงอาการค่ะ ส่วนใหญ่ในคนที่แบบไม่เคยตรวจเลยกว่าจะทราบว่าจริงๆแล้วเป็นมะเร็ง มันก็จะมักจะไม่ใช่ระยะเริ่มต้นและมักจะเป็นระยะที่อาจจะมีการลุกลามมากขึ้นแล้ว หรือว่าเริ่มรักษาได้ยากขึ้นนะคะ โดยอาการทั่วๆไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อย specific อะค่ะ มันก็อาจจะมีพวกตกขาวหรือว่าตกขาวมีกลิ่น มีเลือดออกผิดปกติ หรือว่าเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีอาการปวดท้องน้อยอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ซึ่งต้องบอกมันเป็นอาการที่มัน common ในผู้หญิงทั่วๆไปอยู่แล้ว บางคนก็เจออาการแบบนี้บ่อยๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆแล้วมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้โดยปกติแล้วมะเร็งปากมดลูกเนี่ยการรักษามะเร็งปากมดลูกก็จะ ถ้าระยะต้นมากๆเนี่ยจริงๆเราสามารถผ่าตัดได้ร่วมกับอาจจะรักษาอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็น ระยะที่ไม่ได้ถึงกับต้นมากอาจจะเรียกว่ากลางๆเนี่ยส่วนใหญ่จะรักษาโดยการฉายแสงหรือฉายรังสีนะคะ แต่ถ้าเป็นระยะที่ลุกลามไปแล้วเนี่ยหลักๆก็จะเป็นการใช้ยาเคมีบำบัดในการรักษาค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะของมะเร็งปากมดลูกก็คือมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ค่ะ เพราะมันเป็นมะเร็งที่เราทราบสาเหตุ สาเหตุหลักๆที่เกิดจากมะเร็งที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ คือมันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เอช พี วี ค่ะ เอช พี วี เนี่ย มันย่อมาจาก Human Papilloma Virus นะคะ มันไม่ใช่กรรมพันธุ์นะคะ การเกิดมะเร็งปากมดลูก แต่มันเกิดจากไวรัสตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูก ก็คือป้องกันความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช พี วี ไม่ว่าจะเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ เช่น การมีคู่นอน แค่คนเดียว การใช้ถุงยางอนามัย อะไรแบบนี้นะคะ หรือการให้การฉีดวัคซีน เอช พี วี วัคซีน ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้จะได้พูดต่อไปในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้หมอจะมาพูดถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันก่อนค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็ เออหลักๆเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจกันว่ามันคือแป๊บสเมียร์ ซึ่งจริงๆถามว่าใช่ไหม ก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆปัจจุบันมันมีวิธีการตรวจแบบอื่นๆด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องการตรวจเนี่ย แพรจะขอพูดถึงเรื่องว่ามัน เอ่อ วิธีการตรวจยังไง แล้วก็ปากมดลูกมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะ บางคนอาจจะแบบยังนึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่าปากมดลูกอยู่ตรงไหน ถ้าไม่เคยตรวจภายในนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าปกติแล้วถ้าเราดูจากบริเวณอวัยวะของผู้หญิงทั่วไปเนี่ยบริเวณแคมนะคะ ด้านนอกจะเป็นแคมนอก ถัดไปเป็นแคมใน แล้วก็เป็นปากทางเข้าของช่องคลอด ตรงนี้เราเรียกว่าปากช่องคลอดนะคะ เข้าไปในปากช่องคลอดปุ๊บก็จะเป็นช่องคลอด ซึ่งตัวช่องคลอดเองเนี่ยจะลึกประมาณสัก สามถึงหก นิ้ว อันนี้แล้วแต่คนนะคะ พอเข้าไปจนสุดเนี่ย บางคนก็จะเจอปากมดลูกเลย ก็คือคนที่แบบปากมดลูกตำแหน่งอยู่ตรงกลางพอดี แต่บางคนอาจจะค่อนไปทางด้านหน้า บางคนอาจจะค่อนไปทางด้านหลังนะคะ ทีนี้ลักษณะของปากมดลูกเนี่ยก็จะเป็นแบบกลมๆ เอ่อ กลมๆแบนๆ อาจจะพูดยาก คือมันไม่ได้กลมทั้งก้อน เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อจากตัวมดลูกลงมาที่อยู่ทางด้านล่างสุดนะคะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีรูขนาดเล็กๆ ไว้สำหรับให้ประจำเดือนออกมา หรือว่าให้แบบ เอ่อ อสุจิ น้ำอสุจิเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับโพรงมดลูกนะคะ ซึ่งบริเวณนี้แหละเป็นบริเวณที่เราจะตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ทีนี้เวลาตรวจเนี่ยสำหรับตัวคนไข้ สำหรับตัวผู้หญิงทั่วไปเนี่ยมาหาหมอปุ๊บ หมอก็จะโอเคให้เราขึ้นเตียงตรวจภายใน ซึ่งเตียงตรวจภายในก็จะเป็นเหมือนกับขาหยั่ง ก็คือเป็นเตียงที่แบบเหมือนมีแค่ครึ่งเตียงอะค่ะ แล้วก็จะเอาขา ขึ้นสองฝั่ง เพื่อที่จะแบบให้เราแยกขาได้ง่ายขึ้น คือเวลาแยกขาแล้วเนี่ยหมอก็จะได้เหมือนกับใส่อุปกรณ์เข้าไปในช่องคลอดง่ายขึ้น โดยปกติแล้วอะหมอก็จะใช้อุปกรณ์ที่มันจะเป็นเหล็กนะคะ แบบ เอ่อ มีหลายขนาด ซึ่งเหล็กเนี่ยที่ใส่เข้าไปก็จะลักษณะคล้ายปากเป็ด ก็จะใส่เข้าไปก่อนจนสุด คิดว่าถึงปากมดลูกแล้วเนี่ย หมอก็จะเปิด เอ่อ เปิดปากเป็ดออก เพื่อที่จะได้มองบริเวณปากมดลูกว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าหาบริเวณปากมดลูกเจอแล้วเนี่ย ก็จะทำการป้ายเซลล์ตรงนั้น ตรวจเซลล์ตรงนั้นนะคะ ทีนี้มาพูดถึงการตรวจค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าก่อนว่ามันคือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ไม่ใช่การตรวจวินิจฉัยนะคะ เพราะฉะนั้นพอตรวจแล้วเนี่ย มันยังไม่สามารถบอกได้ได้ทันทีว่าเป็นมะเร็งหรือว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง คือมันเป็นการบอกได้แค่ว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นมากน้อยแค่ไหน ถ้าดูแล้วน่าสงสัยก็อาจจะจำเป็นต้องไปส่งตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นการตรวจระดับเซลล์ คือก็ใช้อุปกรณ์เข้าไปเพื่อไปขูดเซลล์ตรงนั้นออกมา เพื่อมาดูความผิดปกตินะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีแต่แป๊บสเมียร์อย่างเดียว คือคำว่าแป๊บสเมียร์เนี่ยมันก็คือเป็นคำที่เราเรียกกันมานานแล้วมันก็ อืม พูดแล้วมันเข้าใจง่าย ก็เรียกว่าแป๊บ แป๊บ แป๊บ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการทำแป๊บหรือแป๊บสเมียร์เนี่ย คือมันเป็นเอาอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนไม้แบนๆ คือเหมือนไม้ไอติมเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบแบนๆ แล้วมันก็จะมีเหมือนกับรอยหยักเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปป้ายบริเวณปากมดลูกบริเวณตรงรูทางเข้าอะค่ะ ได้ดีขึ้นนะคะ คือปกติแล้วหมอก็จะใส่ไม้เนี่ยเข้าไป แล้วก็เหมือนกับไปขูดๆเอาเซลล์บริเวณปากมดลูกออกมา พอออกมาปุ๊บเนี่ยหมอจะต้องรีบป้ายบนแผ่นสไลด์ แล้วก็ต้องเอาแผ่นสไลด์เนี่ยไปแช่ในน้ำแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เป็นน้ำยาที่จะช่วย fix ให้เซลล์มันอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วค่อยเอาไปให้หมอพยาธิวิทยาเขาเป็นคนช่วยตรวจให้นะคะ แต่ว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่แบบมีโอกาสที่เซลล์มันจะหนาไปบางไปหรือได้ไม่เพียงพออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความแม่นยำของมันก็อาจจะค่อนข้างต่ำนิดนึง แต่ แต่ก่อนเนี่ยก็จะใช้แต่วิธีนี้ แต่ปัจจุบันมันก็จะเป็นวิธีที่ส่วนใหญ่เราเรียกว่า Thin Prep นะคะ Thin Prep เนี่ยก็คือมันเป็นวิธีจริงๆใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าแทนที่จะใช้ไม้แบนๆน่ะ เราใช้เป็นแปรงค่ะ แปรงหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเหมือนพวกแปรงขัดฟันนะคะ แปรงขัดฟันแบบนั้นเลย แต่ว่าจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ใส่เข้าไปในช่องคลอด แล้วก็เข้าไปตรงบริเวณรูของปากมดลูก แล้วก็ไปหมุน หมุนรอบๆปากมดลูก คือแทนที่จะไปขูด คือเราไม่ได้ขูดและเหมือนใช้แปรงเนี่ยช่วยแบบหมุนๆไปเขี่ยๆเซลล์ออกมา เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ออกมาก็มาแช่ด้วยน้ำยาเหมือนกัน แต่พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องไปป้ายบนแผ่นแล้ว ความ ความ เอ่อ ความสม่ำเสมอของ ของตัวเซลล์เนี่ยมันไม่ต้องดูบนแผ่น เพราะฉะนั้นมันก็จะไปคลุกอยู่กับในน้ำยาเลย เพราะฉะนั้นความแม่นยำมันก็จะสูงขึ้น แล้วก็สูงกว่าการตรวจด้วยแป๊บสเมียร์ธรรมดานะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการตรวจแบบระดับเซลล์เนี่ย ปัจจุบันมันยังมีการตรวจระดับ ดี เอ็น เอ ด้วย ต้องบอกว่าการตรวจระดับ ดี เอ็น เอ มันคืออะไร คือก็จะงงว่า เฮ้ย ดี เอ็น เอ ของเราหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ ก็คือมะเร็งปากมดลูกอะค่ะ มันเกิดจากเชื้อ เอช พี วี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่ามันเป็นมะเร็งที่ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์ ไม่ได้เกิดจากการถ่ายทอดอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้หลักๆเกิดจากเชื้อ เอช พี วี เลย ทีนี้เออวันนี้หมออาจจะไม่ได้เล่าในเรื่องของ เอช พี วี ที่ลงลึกมากนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่าในหัวข้อถัดไปที่จะมาพูดถึงเรื่องของ เอช พี วี วัคซีนนะคะ แต่ว่าก็จะบอกก่อนว่าการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเกิดจากเชื้อ เอช พี วี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ได้เนี่ยก็เท่ากับเราป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราตรวจเจอ คือถ้าก่อนหน้านี้เราสามารถที่ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช พี วี ได้ หรือว่าเราสามารถฉีดวัคซีนป้องกัน เอช พี วี ได้ มันก็จะเป็นด่านแรกๆและที่เราแบบป้องกันได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันดันเผลอป้องกันไม่ได้ หลุดเข้ามาอีก อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีด่านที่สาม ก็คือการตรวจว่าเรามี เอช พี วี ดี เอ็น เอ อยู่ในร่างกายเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งวิธีการตรวจเนี้ยก็คือเป็นวิธีการตรวจเหมือนกับ Thin Prep เลยค่ะ แต่ว่าเอาไปส่ง ดี เอ็น เอ เพิ่มเติม ก็คือส่วนหนึ่งเอาไปส่งดูเซลล์ อีกส่วนหนึ่งเอาไปส่ง เอช พี วี ดี เอ็น เอ เพื่อจะได้ดูว่ามี เอช พี วี ดี เอ็น เอ อยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าตรวจดูแล้วมันมี เอช พี วี ดี เอ็น เอ อยู่ แปลว่าอาจจะมีการติดเชื้อ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นมะเร็งนะคะ ก็อาจจะต้องไปตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติม แต่ถ้าตรวจดูแล้วไม่มี ถ้าตรวจดูแล้วไม่มีเนี่ย โอกาสความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมันแทบจะ แทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ มันน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตรวจห่างออกไปได้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า เอช พี วี เนี่ยมีกี่สายพันธุ์ คือจริงๆแล้วมันมีเยอะมาก มีอาจจะเป็นร้อยสายพันธุ์เลยด้วยซ้ำ แต่ว่า เอช พี วี สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกที่เราจะมาใช้ในการตรวจหลักๆเนี่ย ส่วนใหญ่มีทั้งหมด สิบสี่ สายพันธุ์นะคะ โดย สอง สายพันธุ์หลักๆเนี่ยก็คือสายพันธุ์ สิบหก กับ สิบแปด แล้วก็จะมีอีก สิบสอง สายพันธุ์อื่นๆที่ก็อาจจะมีความรุนแรงที่ใกล้เคียงกัน แต่ตัวที่รุนแรงกว่าก็จะเป็น สิบหก กับ สิบแปด นะคะ ทีนี้ข้อดีของมันคืออะไร คือมันเป็นการตรวจระดับ ดี เอ็น เอ อะค่ะ มันก็ตรวจหาต้นตอของการเกิดมะเร็งได้เลย มันก็มีความแม่นยำกว่า แล้วก็คุ้มค่ากว่า คือถ้าตรวจปุ๊บแล้วไม่เจออะไรก็ได้ความสบายใจและสามารถที่จะเว้นห่างออกไป สามถึงห้า ปีได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามถึงจะบอกว่าอีก สาม ปี ห้า ปีค่อยมาตรวจซ้ำ แต่ว่าการตรวจ เอ่อ ภายในอะค่ะ จริงๆเราก็แนะนำให้ผู้หญิงทั่วๆไปตรวจภายในทุก หนึ่งถึงสอง ปี ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกก็ตามนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่า อ้าว แล้วถ้าสมมติไม่อยากตรวจ Thin Prep อะ คืออยากตรวจแค่ เอช พี วี ดี เอ็น เอ อย่างเดียวได้ไหม หรือว่า ดันตรวจ Thin Prep ไปแล้ว เราเพิ่งนึกได้ว่าแบบ เอ้ย เพิ่งรู้อยากเพิ่มได้หรือเปล่า จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆได้นะคะ คือถ้าห้องแลบเนี่ยยังเก็บสมมุติว่าตรวจไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ถ้าตรวจไปเป็นปีแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะได้อาทิตย์สองอาทิตย์แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเก็บน้ำยาอันเดิมเอาไว้ ซึ่งถ้าเราบอกว่าเราขอตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ เพิ่ม เขาก็จะเอาน้ำยาเดิมเนี่ยไปส่งตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ ซ้ำได้นะคะ แต่ว่าถ้าบางกรณีเราไม่อยากตรวจ Thin Prep เราอยากตรวจเฉยๆว่ามี เอช พี วี ดี เอ็น เอ ได้ไหม ซึ่งจริงปัจจุบันเนี่ยการตรวจคัดกรองอาจจะไม่ต้องตรวจเซลล์แล้วก็ได้ คืออาจจะตรวจแค่ เอช พี วี ดี เอ็น เอ อย่างเดียวก็สามารถทำได้นะคะ สรุปก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยสามแบบหลักๆ หนึ่งคือ Pap smear สองคือ Thin Prep สามก็คือ Thin Prep ร่วมกับ เอช พี วี นะคะ ถ้าเป็น Pap smear ธรรมดาความแม่นยำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ความแม่นยำต่ำนะคะ แต่ถ้าเป็น Thin Prep ความแม่นยำเพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งสองอันนี้ไม่ว่าจะเป็น Pap smear หรือ Thin Prep เนี่ยเป็นการตรวจระดับเซลล์เฉยๆนะคะ ถ้าเป็นอันที่สามก็คือ Thin Prep ร่วมกับเชื้อ เอช พี วี ถ้าตรวจแบบเนี้ยตรวจทั้ง Thin Prep แล้วก็ ดี เอ็น เอ ของ เอช พี วี ด้วย อันนี้ความแม่นยำจะเพิ่มเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันต่อว่าแล้วใครบ้างล่ะที่ต้องตรวจ แล้วควรจะเริ่มตรวจตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ จริงๆแล้วถ้าดูตามไกด์ไลน์ของอเมริกาเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เริ่มตรวจถ้าเป็นตัวเซลล์นะคะ ก็คือให้เริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และแนะนำให้ตรวจต่อเนื่องทุกๆ สองถึงสาม ปีนะคะ แต่ถ้าเป็นการตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ ไม่ว่าจะ เอช พี วี ดี เอ็น เอ อย่างเดียว หรือ เอช พี วี ดี เอ็น เอ ร่วมกับ Thin Prep นะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า co-testing ซึ่งถ้าตรวจเป็น co-testing ก็คือ สอง อย่างเนี้ย หรือตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ อย่างเดียวเนี่ย ก็คือแนะนำให้เริ่มที่อายุ ยี่สิบห้า ปี และให้ตรวจทุกๆ ห้า ปีนะคะ แต่จริงๆในของไทยเองเนี่ยมันอาจจะแนะนำแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นของประเทศไทยเองก็แนะนำว่าในผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วให้เริ่มตรวจที่อายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ในคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ให้เริ่มตรวจที่อายุ สามสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นตรวจแค่เซลล์อย่างเดียว หรือว่าเซลล์ร่วมกับเชื้อ เอช พี วี ก็ตามนะคะ โดยถ้าเป็นตรวจเซลล์อย่างเดียวก็คือ Pap smear หรือ Thin Prep เนี่ยของประเทศไทยเองแนะนำให้ตรวจทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ แต่ถ้าเป็น co-test ของประเทศไทยแนะนำให้ตรวจ ห้า ปี แต่จะบอกว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่อะค่ะ เขาก็จะยังแนะนำให้ตรวจทุกๆ สาม ปีอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตามแนวทางก่อนหน้านี้ของสมาคม เอ่อ มะเร็งประเทศไทยเนี่ยเรายังแนะนำที่ สาม ปี คือ สามถึงห้า ปีโดยประมาณ เพราะฉะนั้นหมอส่วนใหญ่ก็จะยังแนะนำที่ สาม ปีอยู่ แต่ต้องบอกว่าแนวทางของปีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็แนะนำว่าสามารถเลื่อนเป็นตรวจทุก ห้า ปีได้แล้วนะคะ สำหรับ co-testing ค่ะ ก็ทีนี้เรารู้แล้วว่าการเริ่มตรวจเนี่ยก็ควรเริ่มตรวจที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะคะ ก็คือตรวจร่วมกันระหว่าง Pap smear ขอโทษค่ะ แต่ระหว่าง Thin Prep กับ เอช พี วี ที่อายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ตรวจต่อเนื่องทุกๆ ห้า ปีนะคะ แล้วบางคนก็เกิดข้อสงสัยว่าเราต้องตรวจไปตลอดชีวิตหรือเปล่า จริงๆแล้วข้อแนะนำเลยเนี่ยเขาแนะนำให้ตรวจถึงแค่อายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็สามารถหยุดตรวจได้เลย ทีนี้ทุกกรณีหรือเปล่าที่หยุดตรวจได้เลย ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าในกรณีที่ ก่อนหน้าอายุ หกสิบห้า เนี่ยเคยตรวจแล้ว แล้วพบความผิดปกติที่มันค่อนข้างรุนแรง รุนแรงที่ว่าคือเกือบๆจะเป็นมะเร็งและเคยรักษาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะแนะนำให้ตรวจต่อเนื่องไปจนอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี หรือในกรณีที่ไม่เคยตรวจมาก่อนเลยในชีวิตนี้ แล้วไปตรวจตอนอายุ หกสิบห้า หรือมากกว่า หกสิบห้า อันเนี้ยยังไม่สามารถหยุดตรวจได้ทันทีค่ะ อันเนี้ยต้องตรวจต่อเนื่อง คือในคนที่สามารถหยุดตรวจที่อายุ หกสิบห้า ปีได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติตรวจแล้วพบความผิดปกติที่รุนแรงจนเกือบเป็นมะเร็ง หรือต้องเป็นคนที่เคยตรวจแล้วพบผลที่ปกติเลยเนี่ยจากการตรวจคัดกรองอย่างน้อย สิบ ปีก่อนหน้าอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถึงจะสามารถหยุดตรวจที่อายุ หกสิบห้า ปีได้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้น่าจะเนื้อหาน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ หมอก็จะสรุปนิดนึงก่อนจบท้ายนะคะ เรื่องแรกก็คือมะเร็งปากมดลูก ความสำคัญของมันคือมันเป็นมะเร็งที่พบบ่อย ไม่แสดงอาการ และที่สำคัญคือมันป้องกันได้ค่ะ อันที่สองก็คือในเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ซึ่งปัจจุบันเราแนะนำการตรวจคัดกรองแบบทั้งเซลล์และ เอช พี วี ดี เอ็น เอ ซึ่งเราจะรวมกันเรียกว่า co-testing ซึ่งถ้าตรวจร่วมกันแล้วความแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถเว้นห่างทุกๆ ห้า ปีค่อยตรวจทีนึงได้เลย โดยแนะนำให้เริ่มตรวจที่อายุ ยี่สิบห้า ปี และถ้าตรวจต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วผลปกติสามารถหยุดตรวจที่อายุ หกสิบห้า ปีได้ค่ะ ก็เนื้อหาสำหรับวันนี้ก็ จบลงแล้วนะคะ ก็วันนี้แพรก็จะมีคำศัพท์สามคำมาเล่าให้ฟังในช่วงของพอแพรแปลให้นะคะ คำแรกก็คือจะเป็นคำว่า Pap smear คำว่า Pap เนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวย่อ อันนี้ก็จะแบบเหมือนมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันย่อมาจาก Papanicolaou นะคะ Papanicolaou เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชื่อที่มันไม่ใช่ชื่อ test อะค่ะ มันเป็นชื่อคนที่คิดค้นการทำให้เกิดวิธีการตรวจ Pap smear นี้นะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยเรียกการตรวจแบบเนี้ยว่า Pap smear มาตลอด ก็คือมันเป็นชื่อย่อของคุณ Papanicolaou นั่นเองนะคะ อันนี้คำแรกคือคำว่า Pap นะคะ คำที่สองคือ speculum ค่ะ S P E C U L U M speculum นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คืออุปกรณ์ปากเป็ดที่คุณหมอเขาใช้การใส่เข้าไปในช่องคลอดเวลาดูปากมดลูกค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก แต่ถามว่าเป็นพลาสติกก็มีเหมือนกัน เป็นแบบใช้แล้วทิ้ง พวกเนี้ยก็จะมี หลายๆไซส์นะคะ S M L อะไรแบบนี้นะคะ ก็หมอจะเรียกว่า speculum ค่ะ คำสุดท้ายก็คือการตรวจภายใน การตรวจภายในคำศัพท์แพทย์เราจะเรียกว่า พี วี ค่ะ พี วี ย่อมาจาก pelvic exam ค่ะ หรือ pelvic examination ก็คือเป็นการตรวจภายในนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ สาม คำ คือมี แป๊บ มี speculum แล้วก็ พี วี นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จบกันไปแล้ว ฟัง porpear วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังไงก็ฝากติดตามฟัง porpear ได้ที่ YouTube Channel Spotify หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook porpear P O R P E A R นะคะ ยังไงถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ